เบิ่งนี่แล้วเพิ่นตรวจแล้วบ่ เพิ่นให้เฮาซื้ออันตรวจตั้งครรภ์มาให้เพิ่นวานนี่ เพราะว่าเพิ่นตรวจแล้ว <laughs> บ่ได้เสียใจเด้ เต้นลองๆ <laughs> ดีใจเด้ว่าซั่น <laughs> โอ้ ผลตรวจออกมาแล้วแม่น้องเนเน่ดีใจบักใหญ่เลยพี่น้อง กราบสบายดี สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิมเด้อเนาะ มานี้ก็มาพบมาพ้อช่องแม่น้องเปลวกะช่วงบ่ายๆ หน่อยนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะ มื้อนี้ก็ว่าสิพากันขึ้นไปเฮือนป้าพ่อแม่พี่น้อง เฮือนแม่เนเน่เนาะ แล้วก็พอดีเมื่อวานนี้เนาะ แม่เนเน่เพิ่นฝากให้แม่น้องเปลวซื้ออันที่ตรวจตั้งครรภ์นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าประจำเดือนเพิ่นบ่มาประมาณเดือนปลายนี่แหละเนาะ เพิ่นก็ย้านแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยากซื้อมาตรวจเบิ่ง แต่บ่ฮู้ว่ามีบ่มี แม่น้องเปลวก็ยังบ่จักพ่อแม่พี่น้องเลย ไปขึ้นไปถามกันได้เนาะ ว่าเพิ่นมีเดนให้แม่น้องเปลวอุ้มอีกคนหนึ่งนะบ่เนาะ <laughs> พอดีมีเสื้อให้พี่น้องเอ้ยตัวหนึ่ง ขึ้นไปให้เพิ่นนำ พอดีแม่น้องเปลวซื้อมาแล้วแบ่งเพิ่นซะตัวหนึ่งให้พี่น้องเอ้ย ไป มืดแท้ <laughs> คนมืดบ่ ไป เดี๋ยวเฮาไปฮับไปส้มกันอยู่เฮือนป้าเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย อยู่ผู้เดียวคือเก่าคือเดิม แม่น้องเปลวก็ได้ พาลูกไปโฮงเฮียนคือเก่าให้พี่น้องเอ้ย ไปแหละ ตอนแลงๆ เนาะ จะได้มาคึกคื้นกันคือเก่าคือเดิม <laughs> ไปพบไปพ้อกันอยู่เฮือนป้าต่อให้พี่น้องเอ้ย มาจ้ะ ระบาดสิไขประตูให้พี่น้องเอ้ย งัวก็สิดังมากินน้ำเนาะ โอ้ ฮ้อนแดดดีๆ ดอกให้พี่น้องเอ้ย ถ่ายบรรยากาศตอนไปให้พี่น้องเบิ่งก่อน อันนี้อยู่เทิงมันสิมีหนองสระเนาะให้พี่น้องเอ้ย งัวควายก็จืนไปกินทางไหนเนาะ โอ้ย ปิดประตูก่อน ไปให้พี่น้องเอ้ย เย็นก็ยังบ่ทันได้เลิกเนาะ ฝนตกเมื่อกี้นี่ หนเขาหนทางก็สิประมาณนี้แหละแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าว่าบ่แดดนี่ก็สิไปยากได้เนอะ เออ ไม้คือออกมาข้างนอกเนาะ สิลมๆ แน่เด้อพี่น้องเอ้ย ลมแฮงมื้อนี้ ลมแต่ว่าหาแดด แดดแต่ก็ยังดีมีลมให้พี่น้องเอ้ย ถ้าแดดแบบบ่มีลมนี่ ป๊าด สิอยู่กันแนวไหนนะพี่น้องเอ้ย โอ้ สิพาตกคลองแล้วบัดนี้ <laughs> ขับรถแขนเดียว งຽບพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ต่างกันกับแถวเฮือนแม่น้องเปลว แต่ว่าเฮือนแม่น้องเปลวม่วนกว่าจักเนาะ เพราะว่ามันมีนักเรียนเด้ จอดอยู่ฮ่มนมก่อน ฮอดแล้ว เอ้า กระดิ่งขึ้นมาอยู่พี้บ่ พ่อยังบ่เห็นเพิ่นเด้ สิเกือข้าวแล้วบ่เห็นเพิ่น เพิ่นขึ้นมาอยู่พี้ เนาะ เนเน่นี่ เนเน่อยู่ไสเด้ สบายแท้นี่ อ๋อ โอ้ แต่ขี้ดินทรายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอ้า อยู่นี่บ่นี่ สบายดี ว้าว สบายดีก่อนลูก นี่ สบายดีก่อน <laughs> โอ้ย ยกมือ ยกมือคนเดียว ยังบ่พากันอาบน้ำ โอ้ มืดตึกตือพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าโทรศัพท์แม่น้องเปลวมืดได้ แสงมันบ่มี
แสงอยู่ในเฮือน
เฮ้ยเนาะ เอ้า ของฝากเจ้านี่
ยัง
ใส่มึงดู
ใส่ได้บ่
พอดีได้บ่นะ
ใส่ได้บ่
ใส่เลย เสื้อในให้พี่น้องเอ้ย หมูยังฝากอะ เสื้อในแล้วฝากเนาะนี่ ใช่ละ ออกเลย ผลตรวจนะ
ผลยัง
เออ
ผลยัง
ผลยังเลยแน่แน่ ผลยังแม่เจ้าอะ คือแท้สิลูก
ผลยังก็ลูก ถามผลยัง
ใช่ลูกนะ
ถามยัง
บ่นี่ จะมีน้องบ่ลูก สรุปแล้วมีน้องบ่นี่ บ่ ฮะ
บ่มี
ตรวจแล้ว
ตรวจแล้ว
โอ้ เนาะ เป็นจังไดเนาะ
มันเคลื่อน
<laughs> จำเดือนมันเคลื่อน
แม่น เลื่อนเวลาของใช้ทำการโพดมันสิมา
ขาดเนาะ เดือนก็ซะว่าเดือนเถิง คนยังบ่พร้อมอยู่บ่ <laughs> บ่นี่
ยังบ่พร้อมปานใด ยังบ่มา
สรุปแล้วเพิ่นตรวจเรียบร้อยไหมพี่น้องเอ้ย สรุปแล้วขึ้นขีดเดียว
ขีดเดียว
<laughs> เป็นได้โล่งบาด
โล่ง
<laughs> เมื่อคืนนี้นอนบ่หลับเลยบ่
ก็หลับ หลับแน่ บ่หลับแน่แหละ
เนาะ อ้า แต่พี่เปลี่ยนเรื่องกระโปรงว่ะ เรื่องกระโปรงเพิ่น ตรวจได้ก็ผลออกแล้วก็ โอ้ย โล่งบาดนี้
แม่น
กี่กลุ้มใจเลยเนาะ
ใจอยู่ เฮายังบ่พร้อมจะมีคนที่สองเนาะ
กลุ้มใจแล้ว
มา
เดี๋ยวมอน <laughs> กลุ้มใจอยู่ ยังอยู่ มาถามเพิ่นได้แล้วอ่ะ เพิ่นมีน้องบ่
มาไผ เออ จะมีน้องบ่จักซะ คือจ่อยแท้
มี จ่อยตื่นตากันได้จับกับเฮานี่เด้อ โอ้ย
วันนี้นี่
ก็ห่างกันจักดิ
ลูกหล่ะ ถามว่าก็มีน้องจัก
เออ แม่จักว่าเพิ่งจะเพิ่งไปเจอเราตรวจนะ
จังว่ายังข่อยซื้อมาให้อันเดียวเนาะ แต่ว่าถามว่ามีน้องอยู่แต่ละวัน
มีน้องบ่จักจ้ะ
ใส่แน่เลย โอ้ เนาะ
มีแต่คนจ่อยบ่
ซื้อมาอันเดียวหนึ่งผลตรวจก็ได้
มีแต่คนจ่อยบ่
ซื้อมาอันเดียวหนึ่งให้พี่น้องเอ้ย ผลตรวจก็ได้ กระเทียมบ่นี่
แม่น
อะไรให้พี่น้อง กระเทียม
ปึกมัน
แก่แล้วบ่
จักผมแก่แล้วบ่ มันเหี่ยวลงเบิดแล้ว มันน้ำมันชุ่มเลย
อ่ะ
หัวก็มี กระเทียมก็มี
ปลูกก็มันได้กินเนาะ
แม่น
ยามปลูกข่อยสิมาเอาแล้ว
ว่ากินมาเอา
ปลูกลำหาหกขวดนี่ก็ได้นี่แหละ กินมา
เวลาเขาปลูกเลยเป็นงีบได้เนาะ
แม่น งีบนิดหน่อยนะ แค่เอา
มันให้ใหญ่คักเนี่ย
แต่ก็มันเหี่ยวได้มั้ย
นะ
หนาวเนี่ยน่ะ เราก็ได้ดึงมา พอดินมันชุ่มพร้อมได้เหี่ยวแบบ
เดี๋ยวมันออกงอกอีกบ่ สิได้บ่ได้หัวเทื่อเลยเนาะ
ก็ได้ก้นดีกว่า มาตากร่มเอา
และตากร่มมันก็แห้งเนาะ แม่น ค่อยแข็งเข้าไป
ตากร่มเอาดีกว่าบ่
เออ ฮ้อนดีเนาะ แดดคักแดดแน่ดีดิ
ฮ้อนแล้วแหละ
มาลงพุ่นบ่ เพื่อนน้องเสือนี่ โทรหากันได้ ได้ โทรหาคนหนึ่งมาพี่
เอาสิขึ้นมาเบิ่งนี่แหล้ว เพิ่นตรวจได้บ่ เพิ่นให้เฮาซื้ออันตรวจนี่ทางคันมาให้เพิ่นวานนี่ เพราะว่าเพิ่นตรวจแล้ว ขีดเดียว เต้นลองๆ <laughs> บ่ได้เสียใจเด้ เต้นลองๆ <laughs> ดีใจเด้ ว่าซั่น <laughs> โอ้ ผลตรวจออกมาแล้วแม่น้องเนเน่ดีใจบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย <laughs> คำตอนผลตรวจออกมา ถ้ามันมี 2 ขีดคือสิแบบบ่ดีใจปานใดดอกมึง <laughs> แบบยังบ่พร้อมเด้
เออ เฮายังบ่พร้อม
แม่น เนเน่ก็ยังน้อยอยู่เนาะ กำลังเมื่อยใช่นะ แม่หมาข่อยก็จักเป็นหยัง <laughs> โอ้ย
ดีใจว่าดีใจขึ้นมาบ่
เออ แล้วนี่ได้จัก 4 ปีก่อนนะ
4 ปี 5 ปี อันนี้ก็ได้กระปิกระปาบบ่ บอกแม่ก็ยังบ่เป็นอยู่พุ่นน่ะ อ้าว สายตาเพิ่นน่ะว่าเลย ยังบ่ถือกับสาวมอนว่า
เจอกับสาวมอนบ๊ายบายกันเลย ใกล้ไกลบ่เห็นก่อน บ๊ายบาย เห็นเมื่อหน่อย
มาเด้ บ๊ายบาย ถามว่าได้บ่ลูก ถามว่าบ๊ายบายเลยบ่ เออ ผิดหวังบ่เจ้า ว่าจะได้น้องบ่ได้ซ้ำ
มีหนักอย่างนะ
<laughs> เอ้า เมื่อวานเอฟซีถาม แม่ ถ้าว่าป้าเรามีน้อง แน่ๆ ก็ต้องเป็นเอื้อยแน่เนาะแม่ ทางพี่เปลวเลย
นี่ก็เป็นน้องจ้ะ
น้องนี่
นี่ก็ต้องเป็นน้อง
ทางกันแน่สิได้เป็นเอื้อยแน่เนาะเหรอ
ว่านี่ก็เห็นป้าตรวจได้ว่านี่ก็
ใจฮ้อนวะ
แม่นใจฮ้อนเลย
แม่นแล้ว แต่ทางใจฮ้อนเลย คำอยากฮู้อยากก็คือเอาเดี๋ยวนี้ด้วยนะ ถ้ามันสิ 100 คือ 100 อยู่นี่แหละนะ ถ้าแบบผลตรวจมัน 100% อยู่แล้วไง เพราะว่าตอนนั้นก็ โอ๊ย คือว่าได้เฮาใจฮ้อนเนาะ เฮาอยากฮู้เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เขาอะนะ
ใจฮ้อนแล้ว
แม่น บ่ได้รอฮอดมื้ออื่นหรอก
มันขึ้น เขาก็ต้อง
บ่เกี่ยว ถ้าตรวจน้องเปลว น้องเบลน่ะ พี่เปลวก็ถือพ่วงบ่ายคือมากวดก็ได้ ยังขึ้น 2 ขีดอยู่เนาะ เพื่อนเอเบลก็ <laughs> กินข้าวอิ่มอย่างเรียบร้อยพี่ แม่น
เฮามีได้
มันก็ขึ้นเนาะ แม่น
ขึ้นไปแล้ว
บ่ต้องรออะไร มันเฮาอยากฮู้เร็วๆนะ
ว่าแบบให้มันเอผลแบบ 100% หั่นน่ะ คือตอนเช้าเด้
แม่นอยู่ 100 กะที่ไหนมันก็ 100 เบิดเลย
ซื้อมาตรวจเลย จอย
ตรวจ
เนาะ
ตรวจหยัง ตรวจ
ตรวจโควิด ตรวจโควิด
ตรวจว่าตับสิเป็นสารเนาะ บ่ได้ว่า มะเร็งในตับ มะเร็งในตับตาย
เจอมะเร็งมันจอยค่ะ แล้วเราจอมใจได้ว่า มันแบบว่าเป็นโรคแบบ อ๋อ เลยเนาะ
หยัง มะเร็งก็ต่อมลูกหมาก
มะเร็ง
เข้าสู่หัวใจแล้ว
ตายแล้วบัดนี้เนาะ
ใกล้สิถึงเงินวิกฤต ขั้นขีดสุดท้าย
ใกล้แล้วเด้ เอ้ย เฒ่าจ้ะนะ
ตรวจตัวนี้
เตรียม
ตรวจตัวไหนจ้ะ
เตรียมจองหาโรงไว้
เอาไว้เลยเฮ้ย เอาไว้เลย
เอาเลยเนาะ เตรียมจองหาโรงไว้เด้อ อย่าหยอกเพลงนะนะ
เดี๋ยวขอปกปกเพลงนะจ๊ะ หวานนะติ
เอาอัน เอาหีบมีได้ บ่ต้องมี บ่ต้องมีหยังแบบกระดุนเนาะแหละ
อ๋อ
เออ แบบกระดุนเนาะ
แบบบ่ต้องใส่จอ
เออ บ่ต้องมีจอมีหยังได้
เอาแต่หีบเด้อ
เออ ก็นั่นแหละหีบก็มีเนาะ นั่นแหละเป็นห้องหีบ หีบเวลานะ หีบเวลา เออ เอาแต่ขาวๆ หีบขาว ต้องมีจอแบบนี้ อันเนี้ยมันหนัก หนักกูเนาะ
สภาพกันน้ำไม่ได้อาบน้ำ
งามบ่
บ่เบิ่งบ่ได้เลย
สภาพ
สภาพเฮาได้
งามกัน
สภาพคนบ่ได้อาบน้ำ
สภาพนางสาวไทย
เป็นนางแบบวะ
นางแบบ หุ่นนางแบบวะ
ไอ้ชื่อผลตรวจนี่ต้องเพิ่มหูอยู่บ่ บ่ได้หู ก็เหมือนหูคือสิได้เนาะ ที่ใดเนาะ ทำหูอีกก็ได้ เป็นที่ใดได้เนาะ หรือว่าเราอยากได้อยู่แม่นบ่ อ๋อ สรุปเลยลุงเพิ่มเราอยากได้อยู่
โอ้ย เมื่อยเด้ ฮ้อนเด้ อาบเมื่อก่อนเลย
ฮ้อนบ่
มันฮ้อนแฮงอีหลีเด้อ
ถ้าลุงเพิ่มเราอยากได้บ่นี่ ถ้าเป็นลูกที่สองแล้วลุงเพิ่มเราอยากได้ผู้ชายหรือผู้หญิง ฮะ ชาย
ว่าผู้ชาย
อยากได้ชาย ว่าผู้หญิงได้เลยเนาะ
แต่ว่าได้มายิงเอาคือเก่าแล้วเบิ่งเนี่ย ตรงเฮานี่เขาว่าได้อีก ยิงอีกแล้ว
ตระกูลผู้หญิงกันบ่
ตระกูลผู้หญิงเลย แต่ไม่ยิง แม่น ตระกูลไม่ยิง
ตระกูลแบบบ่รับเชื้อ ตระกูลแบบบ่รับเชื้อ ได้รับแนว
กระป๋องมันเป็นเงาแล้วงามแท้
โอ้ย อ๋อ นี่บ่ คือกินเบิดไวแท้
ป๋องนี้ 15 ช่องกระป๋องนะ
อ๋อ มันเป็นช่องบ่ ที่ว่าเป็นผงอะ
ช่องน้ำมัน ป๋องงามเลยบ่
คือบ่เห็นเป็นผงเนาะ ผงตักชง
โอ้ ก็แบบว่าเขาเจ้าก็ต้องเฮ็ดแพ็กเกจงามอย่างหนัก เป็นแต่ขายว่าเฮ้อ น้ำธรรมดาเฮานี่แหละ กินเวลาท้องว่างนะเธอ
ฮะ
ท้องว่างๆ กินไปแล้วมันจะดูดซึมดี ท้องว่างคือท้องจะยังไม่มี
เปล่าอ้วนสิกินได้ไหมคะนะ
ฮะ ช่วงไหน
วิตามินได ช่วงท้อง
ท้องว่าง ท้องว่าง มันสิดูดซึมได้ดีกว่าท้องเต็ม
พวกขาดแคลเซียมแล้วพี่น้อง ต้องหาแนวมาเสริมตอนนี้นะ ผมก็ยังหนุ่มผมก็
ผมไปกินชีมชื่อ
อ๋อ มันเป็นน้ำขาวๆ แบบนี้เนาะ
มันเป็นน้ำผสมคอลลาเจนนะเธอ
ชิมเฉยๆ ได้บ่ มันกินได้
มันยามได้อย่างได้ มันมีที่ได้นะ นั่นเหลือกล่องนึง เหลือกระปุกนึง
แต่ว่ามันไม่กลิ่นหอม
หอม
หอม แซ่บดี น้ำมันกินได้แล้ว
บ่ ก็ยังเว้าอยู่ ชิมเว้าอันนี้ ตอนกินได้ก็บ่ได้ชิมนะ
เนาะ ชิมหลายโพด
ปกติมันต้องสามช่องพุ่นแหละชิมอ่ะ
ชิมหม่องเดียวพอ ที่เหลือให้เฮากิน
นะ มันเข้าแต่ปลายลิ้น โอ้ย ตีนลูกหล่ะ โอ้ย ลูก โอ้ย โอ้ย โอ้ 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 โอ้ย ตายแล้ว จักอยู่มันฮ้อนนะ ออกไปลูก จักฮ้อนท่าใดเด้อ พ่อแม่พี่น้อง ฮ้อนแฮงอีหลีได้ หลานก็จะไห้ ย่างออก
เหยียบทรายแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เหยียบขี้ดินทราย
มาแต่ตีน
ดิ้นขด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 อยู่หม่องเก่า จอน
บ่ ตอนย่างไปกินคือบ่ไห้
เออ พอย่างไปเรื่อยมันฮ้อนก็ฮ้อนเข้าติ
แม่ แม่
โอ้ ฮ้อนบ่ลูกบ่
ตีนแล้วจะแดงพุ่นน่ะ ทรายฮ้อนดีๆ เนาะ
เป็นคล้ายๆ อันน้ำนมเขาเนาะ
เพื่อน
ในงาน โอ้ย ว่าอยู่เฮาสิกินเจ้า
390
กะทัน อีกมา น้ำนมเขา
จักกินบ่ถึก
อันนี้หอม
คืองา หอมงาบัดนี้ กินได้ เดี๋ยวไปชิม กินน้องแหละ ชิมยังบ่ฮู้เรื่องเทื่อ
ให้มันซึมเข้าไปดิ
ว่ากินมันดูแลกระดูก
ซึมเข้าเรื่อย
แก้ปวดเมื่อยกระดูก
ช่วงนี้วิตามินหลายนี่แหละ กินเพราะว่าข้าวเฮาท้องมันเต็มร่างกายเฮาเด้ ต้องตัวนี้เติมลงอีก กินตอนท้องว่างมันบ่มีวิตามิน
โอ้ย
อันนั้นมันสิเข้าเรื่องซุป มันสิดูดซับเข้าไปได้เลยแต่
อันนี้ซอยกันดูด
เชี่ยวชาญ เชี่ยวชาญด้านใดก็หมดตัวนี้ เชี่ยวชาญด้านตัวเอง
ซอยกันดูดเนาะ เนาะนาง ข้าวก็ดูด บ่หยังก็ดูด กินมื้อนี้เบิ่ง มีหลายแนว กะหล่ำปีแน่ หัวอีหยังเฮ้ย หัวอีหยัง ฮ้องหัวไปซัง หัวอัน หัวโคโร
หัวโคโร
เออ ยัง กินลงไปมื้อเช้า แต่กะแจ่วปลาแน่ ผักหนอกแน่ ได้ดูดซึม
บำรุงเนาะนี่เนาะ
ซุปเทาเมื่อคืน ซุปเทาตกแทนเพิ่น
แซ่บอยู่บ่
เป็นกินซุปเทาตื่นมาเมื่อยกะโตซะ
เออ แม่นความโต
แม่นบ่ เจ็บบ่
เมื่อยบ่ เจ็บกว่าโตแล้ว
เออ ยันแม่นแล้ว
เทาอ่อนได้เลย
อ่อนอยู่
เฮาหาหัวเพิ่น
แก้มันอยู่กับที่ว่าเฮาผิด แสดงแบบว่าเฮาผิดพยาธิเดียวกับเทาเด้ นี่ก็เจ็บช่วงอันนี้
แต่นะ
เจ็บปวดแบบนอนอยู่มันรู้สึก
เทาอัน 5,000 นะ
กล่องละ 5,000 บ่
แม่น กล่องละ 5,000
โอ้ พอเป็นโทรมาเอากัน โอเค พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ขึ้นมาถามกะบ่ได้น้องซ้ำ <laughs> เน้นให้ผิดหวังเลย บ่ได้ซ้ำ
ได้ เจ้าปวดหัวมาอยู่ดอก
เอ้ยเนาะว่าได้พ่อพี่น้อง มีตอนนี้ก็ยังบ่พร้อมหรอก บางแน่น่ะ ยังขี้ดื้ออยู่นะ
โอ้ย ถ้ามีก็ปวดหัวเลยเนาะนะ เป็นลมเลยติ
ฉันละสิหยอดตะแดะ คำว่ามีน้องยังน้อยเลยพ่อพี่น้องเอ้ย
หยอดหน่อยเด้
แม่น หยอดน้อง
กะท่าหยอดน้องหยอดแน่งอยู่ได้ติ
ขอลาเลยติวะ
เอ้ย เราบ่ทัน เราบ่ได้กินข้าวปานใด
กินข้าวได้สองสามมื้อนี่ แม่น ได้หยอดเลยนะ
สะ โอเค สำหรับพี่น้องกันเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่น้องเปลวก็สิขอลาก่อนเด้อ ให้พี่น้องเอ้ยกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี
ไปไวมาไว